สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผม กับเช้านี้นะครับ คุณเมย์ก็ไปออกกำลังกาย วันนี้อากาศดีครับ ฝนไม่ตกเหมือนวันก่อนนะ ฝนไม่ตกเหมือนวันก่อน สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผม เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนี่คือฝนตกยาวเลยนะครับ ฝนตกยาวเลยก็อาจจะไม่ค่อยได้มีกิจกรรมอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าพอฝนตกแล้วเนี่ยเดินออกมาข้างนอกมันจะแฉะๆนะครับ แฉะๆเปียกๆ ก็เลยพักๆนะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูบรรยากาศน้ำฝนนะครับที่ตกลงมารอบข้างเนี่ยฮะน้ำฝน น้ำเต็มเลย เดี๋ยวไปดูน้ำที่สระกันนะครับ เมย์อ่ะเป็นไงวิ่งยัง
กำลังจะเริ่มค่ะ
อ๋อกำลังจะเริ่ม โอเค เมย์พี่กำลังพูดกับ เอฟ ซี เรื่องอ่าการทำคลิปเรียว
อ๋อ
ที่ช็อกคนทั้งประเทศ
เมื่อวานก็ยังนั่งคุยกับพี่เหน่งอยู่เลยนะคะคือถ้าให้อ่ะก็ดีมากเลยจะได้เมย์กำลังจะเริ่มไปทำเรียวนะคะรีวนะคะคือเตรียมคลิปและคิดว่าเมื่อคืนเนี่ยจะมานั่งตัดต่อทีนี้พอตอนเย็น
อ่า สายๆเนาะพี่พูดตอนช่วงอ่าประมาณเที่ยงเที่ยง
ใช่ ก็เลยเอ้าอ๋อเขาคำนวณรายได้ผิด ก็เลยคิดอยู่ว่าตอนที่คนได้เยอะๆอะขนาดนั้นอะเราก็มาดูรายได้ของ
อืม
YouTube เนาะเราก็รู้สึกว่ามันมันเป็นไปไม่ได้ขนาดนั้นอะคือถ้าเป็นไปได้อะแสดงว่าเขาอะ support มากๆเลย
คือเหมือน
ใช่
เหมือนแบ่งมาให้แบบว่าโดยเฉพาะเลย
ใช่เหมือนเหมือนให้แล้วก็โปร
เหมือนตั้งใจให้
ตั้งใจให้เพื่อที่จะโปรโมทหรือเปล่าซึ่งมันก็อาจจะดีว่าเออถ้าเราทำอยู่ในช่วงที่เขาโปรโมทเราก็อาจจะได้เงินเยอะอะไรเงี้ยก็เลยจะเริ่มลองทำเนาะ
ใช่ใช่ ข่าวนี้คือช็อกช็อกเลยนะช็อกคนทั้งประเทศเลยสำหรับคนที่ทำเรียว เพราะว่าเอ่อช่วงเนี้ยคลิปสั้นน่ะเขามีการอ่าเขาเรียกว่าแย่งการตลาดกัน
ใช่ คือแม้แต่ YouTube เองก็มีการดัน traffic ของคลิปวิดีโอสั้นนะคะ
อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เมย์วิ่งดีกว่าครับ เดี๋ยวผมไปพาไปเดินดูอ่าสวนก่อน
ไปดูนาข้าวยังไง
ไป ก็เดี๋ยวให้คุณเมย์วิ่งเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะแย่งเวลาไป <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกนะครับคือมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับผมว่าในการที่ทำคลิปเรียวแล้วมีคนมีรายได้เยอะเป็น คือบางคนเอามาโชว์น่ะรายได้สองล้านสองล้านครับ สองล้านแต่ตอนเนี้ยคือเขาตัดไป เหลือแค่ หลักหมื่นถ้าที่จำไม่ผิดนะผม จากล้านกลายเป็นหลักหมื่นจากหลักหมื่นกลายเป็นหลักร้อย ก็ น่าตกใจครับ คือระบบคลิปสั้นเนี่ย มันก็ต้องสัมพันธ์กับสัดส่วนของการสร้างรายได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า คลิปสั้น พอคนเปิดเปิดไปแล้วมันจะให้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ เดี๋ยวมาดูนาข้าว น้ำเต็มแล้ว ผมกำลังคิดว่า น้ำเนี่ย น่าจะต้องมีการ ต่อท่อนะครับต่อท่อเอาพอพูดปุ๊บ ฝนมาเลยครับวันนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว อันนี้เป็นมะพร้าวที่คุณแม่ปลูกนะครับ คิดว่าน่าจะติดดูไหมมียอดออกมาไหม น่าจะมียอดออกมา อืมนี่ต้นไผ่ ต้นไผ่ก็เกิดดีดีครับผม เอฟ ซี พาดูสวนครับ อ๋อ นี่ฮะต้นต้นมะพร้าวที่แม่ปลูกเนี่ยฮะเริ่มออกออก แทงยอดออกนิดนึงแล้ว น้ำเต็มครับผม ก็มันจะมีน้ำส่วนหนึ่งที่มันไหลมาจากข้างบนนะครับ ไหลมาจากข้างบนแล้วก็ไหลมาตรงนี้ดีที่ว่าตรงนี้มันจะเป็นเนิน พอเป็นเนินปุ๊บ น้ำมันจะไหลไปที่ นาด้านข้างของคุณยาย คุณป้านะครับก็คุยกันแล้วคุณป้าบอกว่าให้ให้มันไหลมาเลย นะครับน้ำก็จะไหลมาทางนี้ นี่ครับเสียงน้ำ ทางน้ำน้ำก็ไหลเข้ามาตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่แปลงนา แล้วก็ไหลออกถนนนะครับตรงฝั่งนี้นะครับ ปีนี้คุณยาย ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะทำนาหรือเปล่านะครับ ก็ปล่อยไว้ประมาณนี้ อาจจะมาทำช่วงเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอน้ำเยอะๆอาจจะค่อยมาดำ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับด้านหน้าหลังจากที่ฝนตกหนักมาสองวันเนี่ยสองสามวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ ดูเหมือนว่า ไม้ที่ตั้งอยู่จะล้มนะครับตรงนี้ ชันๆไว้ มะม่วง ที่ ที่เขามาปลูกนะแกบอกว่าถ้าวันนี้ฝนไม่ตกก็จะมาปลูกให้แต่ดูแล้วผมเพิ่งเดินออกมาประมาณห้านาทีเนี่ย ฟ้าฝนเหมือนจะมาอีกแล้ว น้องหมา อ้าว ชิต้าชิต้าอ่ะ มิมี่มิมี่ มี เอฟ ซี ตั้งชื่อให้ น้อง คุณแม่ว่าชื่อมิมี่นะครับผมจริงๆก็เมื่อก่อนมีชื่ออยู่แต่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่าชื่อนั้นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เป็นชื่อมิมี่อ้าวชูก้า ชูก้าอ่ะพอแล้วพอแล้ว ชูก้ามันแบบว่ามันไม่อยากให้ตัวอื่นมาอยู่ใกล้ผมนะมันก็จะทำการเขาเรียกว่า กัน อย่ามายุ่งกับเจ้านายอย่ามายุ่งกับเจ้านาย เฮ้ย ต้นมะม่วง ต้นนี้ก็ออกยอด แทงยอดแทงอะไรละ อันนี้คือซื้อมาใหม่นะครับสองสามต้นแม่ผม บอกว่า เน่งเน่งถ้าปลูกต้นมะม่วงเนี่ย ไม่แน่ว่าเดี๋ยวอาจจะได้ตัดทิ้งนะ อย่าปลูกเยอะ เพิ่นก็บอกว่าให้ปลูกพวกต้นยางนาต้นยูง ปลูกไว้เดี๋ยวมันพอมันโตมันก็ตัดขายได้อะไรประมาณนั้น ก็เดี๋ยวผมจะลองหาดูนะครับ ว่ามันมันมีตรงไหนบ้าง ต้นยางนา ที่โรยเชื้อเห็ดใช่ไหมครับ โรยเชื้อเห็ด อันนี้ฮะ ต้นยูคาลิปตัสเนี่ยอันนี้ไม่ได้ปลูกนะมันออกมาของมันเอง ไม่น่าเชื่อแค่ปักไว้เฉยๆจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ปลูกแต่ว่ามันเอาไว้เป็นแบบว่า เอาไว้ทำเป็นตัวค้ำต้นของ ต้นดอกจำปานะครับ เกิดเฉยเลยอะ ต้นจำปา หอมนะตอนดึกๆหอม แต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันใบมันไม่ค่อยออกมาเยอะเท่าไหร่ เหมือนมันแห้งๆแล้ว ด้านหน้าก็จะประมาณนี้อันนี้คือหยุดตกประมาณหนึ่งวันก็เริ่มแห้งแล้ว ถ้าหยุดตกสักสองวันก็ น้ำก็จะไม่ไม่ขังนะครับอันนี้ น้ำขังเพราะว่าฝนตกทุกวันทุกวันมันก็เลยขัง รั้วด้านหน้า เปิดปิดได้นะครับผมนี่เป็นบริเวณส่วนตัว อืม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ วันนี้น้องมุกเปลี่ยนไปนะคะในครัว
น้องมุกผอมขึ้น
มุกก็ผอมอยู่แล้ว
ไม่ไม่มี เอฟ ซี เขาบอกว่า <coughs> เหมือนเมย์ผอมลงนะ
อืม
อืมเนี่ย
ใช่นะน้ำหนักก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ
หุ่นดีวันดีคืนเลย
วันนี้ก็คือจะมาทำน้ำผลไม้สกัดเย็นเหมือนเดิมนะคะ
สูตร อือฮึ
ที่เมย์กินอยู่ทุกวัน ซึ่งตอนนี้ก็หั่นอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแต่บางอย่าง
อ๋อนี่ อันนี้หั่นนะครับ หั่นเรียบร้อยแล้ว
หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเอาเปลือก
อืม
เปลือกมะนาวออกนะคะ
โอเค
เป็นอย่างนี้
อันนี้คือเมย์ทำเนี่ย กินกี่วันเนี่ย
ประมาณ สามสี่ วันนะคะ
สามสี่วัน
ใช่
อันนี้มีอะไรนะ
อันนี้บีทรูทค่ะซึ่งจะเอาใส่อีกลูกนึง
บีทรูท
แต่ว่าเมย์เอาเขาแช่แข็งมันเลยแข็งโป๊กอยู่ มีมะเขือเทศ แครอทนะคะ แล้วก็แอปเปิลเขียวอยู่ข้างข้างล่าง
เมย์นี่คือน้ำหนักลงปะ
น้ำหนักลงอยู่ค่ะ ลงประมาณ ได้ประมาณ โลสามขีดแล้ว
อ่าแต่ว่าพอน้ำหนักลงแค่นี้แต่ว่าเหมือนกับว่า
โลสาม
เอ่ออาจจะเป็นเพราะออกกำลังกายด้วยแหละ
อืมแต่แต่ที่หลังๆเลยเมย์คิดว่าน่าจะเกิดจากคือ
อืม
ลดน้ำตาลนะคะ คือไม่กินพวก
อืม
น้ำหวานเลย แล้วก็เครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
ใช้น้ำตาล คีโต น้ำตาลหล่อฮังกล้วยนะคะ ที่เคยไปซื้อมา
โอ้โห
ใช่
ควานไปเลยนะครับ
อืม
นี่ นี่นะก็มี สับปะรด แล้วก็มะเขือเทศ
เสาวรสเนี่ยจะเป็นตัวช่วยชูรสชาติให้มันอร่อย หอมอะไรอย่างเงี้ย
กินเพื่อสุขภาพนะ จะได้ผอมๆ อ่ะ กินสิ เดินมาแล้วก็กิน อ่ะ กิน อ่ะ มีมี่ มีมี่ มีคนตั้งชื่อบอกว่า ให้คุณแม่เนี่ยชื่อมีมี่ มันจะได้มีชื่อ เราก็ไม่ได้ตั้งมานาน เรียกแต่ว่าอ่า
บางคนก็บอกให้ชื่อมาม่าจ๋า
มีมี่ อ่ะ มีมี่ แล้วก็มาฝานบีทรูทต่อนะครับ
มีดิโต้เลยจ้ะ
ด้วยอีโต แดงมากเลยเมย์
ใช่
นึกถึงไม้พยุงเลยอะไม้พยุงมันจะแดงๆอย่างนี้แหละ
อืม
อืม หลังจากที่เราประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เข้าไปแล้ว บดไปแล้วอะ เอ๊ะพี่ว่าพี่ปิดปิดฝามาแล้วทำไมมันหลุดออกมาได้
เราก็จะผสมกันในนี้
อ๋อ นี่เติมเต็มครับ ก็จะได้ประมาณเหยือกหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อันนี้เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะฮะว่ามันเป็นรสชาติยังไงบ้าง
มันก็เป็นผลไม้
เนี่ยฮะ
เป็นแครอท
อืม เป็นแครอทเป็นบีทรูท เป็น มะนาว แครอทบีทรูทมะนาว แล้วก็ มะเขือเทศ อืม อ่ะชูก้า กินอีกแล้วกินได้ปะกินได้ไหม ชูก้ากินได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเอาให้กิน ชูก้าจะกินไหม กินไหมเพื่อสุขภาพนะ อ้าว
ชีต้า
ชีต้ากินเฉยเลยอ่ะ อืม ชีต้าบอกอยากเพียวสวย หุ่นดี สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ
จะโทรถามอาการคุณแม่หน่อยนะครับ
หลังจาก
หลังจากเมื่อวานเราเพิ่งทำคลิปไปว่าแม่คือช่วงนี้สนใจเรื่องการทำคลิปเรียว
ใน Facebook นะคะ
ใน Facebook เรียวมันก็เป็นคลิปช็อตคลิปสั้นประเภทหนึ่งในสื่อโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่
ใน ของ Instagram ใน Facebook ก็เรียกเรียวเนาะ
ใช่รีวหรือเรียว
แล้วก็ใน เขาก็เรียกว่าเรียวเรียวกันเอาแบบว่าพูดง่ายๆแล้วก็ในของ YouTube ก็จะมีช็อต
อืม
ซึ่ง เมื่อวานเนี่ยทำคลิปตอนเช้าพูดถึงแม่เกี่ยวเรื่องทำคลิปเรียวพอตอนบ่ายตกบ่ายมาได้รับข่าวร้าย จากเอ่อเหมือนจาก YouTube เอ้ยจาก Facebook นะครับว่า รายได้ที่เขาโชว์โชว์กันเนี่ย ใน Facebook เนี่ย เป็นการคำนวณผิดพลาด
ใช่
นะครับคำนวณผิดพลาดบางคน เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังมากบอกว่าได้ตั้งสองล้าน
สองสามล้าน
สองสามล้านสรุปว่าจากหลักหลักล้านกลายเป็นหลักหมื่น
ใช่
จากหลักหมื่นกลายเป็นหลักร้อย
จริงๆมีสูงวัยที่บ้านนะคะ หันมาทำเรียวกันเยอะมาก ก็เลยอยากจะลองโทรถามแม่ว่าแม่รู้เรื่องหรือยัง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถามผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
ว่ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง โทรถามแม่กัน ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่โทรถามอาการคุณแม่เลยว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไม่รับสาย อันนี้เครื่องที่สองนะครับเครื่องแรกโทรไม่ติด แสดงว่าเพื่อนอาจจะไปทำธุระที่นาก็ได้เพราะว่าฝนตกดีช่วงนี้ ก็ อ่า โอเคจากจากข่าวเมื่อวานนะครับที่มีคนแทบจะ ค่อนประเทศเลยในการ ทำคลิปเรียวแล้วรู้สึกว่าอกหักนะครับอกหักว่าเอ๊ะทำไปบางคนอ่ะหนักกว่านั้นนะเม
อืม
บางคนทำไปครึ่งเดือนยอดเงินมันขึ้นไง ยอดเงินมันขึ้นแล้วบอกว่า เราจะงาน
เออ จริงเหรอลาออกเลยเหรอ
<laughs> มีบางทีบางคนเขามีข่าวใน Facebook ไงมีข่าวพูดกันไง
พูดเล่นใช่ไหม
อาจจะพูดเล่นพูดจริงเราก็ไม่รู้แต่ว่าคือบางคนอาจจะไปบอกว่าไปทำงานรายวัน
อ
ทำงานรายอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยไม่ใช่งานประจำไงแล้วทีนี้เห็นว่าทำเรียวแล้วทีนี้ยอดเงินมันขึ้นก็อาจจะบอกเจ้านายว่าเออผมไม่มาทำงานแล้วนะ
ืม วันนี้สองวัน
อะไรประมาณนั้นอาจคือไปทำเรียวดีกว่าทำเรียวแล้วมันได้เงินไงทำปุ๊บทำปุ๊บวันหนึ่งอาจจะได้อ่าพันสองพันอะไรเงี้ยบางคนมันมีเขาเรียกว่าพรสวรรค์นะ
อืม
มีพรสวรรค์ทำคลิปออกมาแล้วมันสนุกมันตลก
อืม
แล้วยอดเงินมันขึ้นมันขึ้นอ่ะ จากหลักล้านอ่ะเมบางคนอ่ะทำยี่สิบแปดวันได้หลักล้านจริงอยู่เขาอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนติดตามมากแต่เชื่อว่า
อืม
หลังจากที่ Facebook ประกาศมาเนี่ยมันหมายถึงว่าการที่ทำยอดวิวในประมาณหนึ่งเงินก็ขึ้นแล้ว
อืม
อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าใจผิดว่าเออได้ตามนั้นจริงๆแล้วทีนี้เนี่ยก็อาจจะ บอกเจ้านายว่าเออไม่มาทำงานแล้วนะอะไรแบบเนี้ยก็น่าตกใจอยู่นะ
อืม
หรือว่าบางคนเฮ้ย เนี่ยได้เงินเยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวไปลงทุนเพิ่มดีกว่าไปซื้อกล้องไปถอยกล้องออกมา
คิดว่าเพราะว่ามันเงินมันโชว์เข้าข้างในแอปพลิเคชันใช่ไหม
ใช่คิดว่าเงินมันโชว์แล้วไงแล้วก็ไปยืมเงินเพื่อน อ่าแล้วก็ไปซื้อของไปซื้อกล้องซื้อนู่นซื้อนี่ก่อนล่วงหน้า เพราะคิดว่าตัวเองจะได้เงิน แต่ท้ายที่สุดนะครับ
อืม
Facebook ได้ออกมาประกาศนะครับผมได้รับข่าวเมื่อช่วงอ่าบ่ายๆของเมื่อวานในตอนบ่ายๆว่า
อืม
Facebook บอกว่า
วันที่นี้ถึงสิ้นเดือนเนี้ยมันเป็นการคำนวณ
ผิดพลาด
ผิดพลาดของระบบใช่
คือช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นการคำนวณผิดพลาดฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะระบบมันจะกลับมาใหม่ ในเร็วๆนี้ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอกหักไปเยอะพอสมควร
ใช่
บางคนตื่นขึ้นมา ทำกับข้าว ทำสามสี่หม้อ <laughs> ขยันทำ เห็นมีว่าบางคนอ่ะตำส้มตำวันหนึ่งตำสามสี่ครกเลย
มีคนนึงเขามาเล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ย
อ่า
คือทำคลิปเรียวเนี่ย แบบว่า ตื่นเต้นมากแล้วก็มาเล่าให้
อืมอืม
ลูกฟังตื่นเต้นขนาดที่ว่าเขากลัวว่ารายได้ของของเขาเนี่ย
อ่า
จะเยอะจนภาษีต้องมาตรวจ
เอาสิต้องมาตรวจ
ซึ่งลูกเขาต้องเบรกก่อนว่าแม่กับพ่อตั้งสติก่อน
แล้วสุด อ๋อนึกเห็นเหรออยู่เพราะว่าใน TikTok เมื่อวานเนี่ยเรื่องนี้เป็นกระแสมาก
ใช่
อ่าแล้วก็มีหลายๆคนบอกว่า เออแม่ใจเย็นๆเงินมันยังไม่เข้ากลัวเรื่องภาษีละอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็มีหลายๆคนก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำเอ่อหุงข้าวก็ทำเรียวเอ่อส้มตำส้มตำก็ทำเรียวแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องการมีรายได้จากการทำคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปของ YouTube คลิปของ Facebook รายได้ที่มันเกิดมามันเกิดจากอะไรเมย์
เกิดจากโฆษณา
เกิดจากโฆษณานะครับเกิดจากโฆษณาลักษณะคลิปสั้นเนี่ยเวลาที่เราดูเนี่ยเราจะปัดขึ้นใช่ไหม ปัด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 ขึ้น แล้วในคลิปสั้นเนี่ยมันจะมีโฆษณาขึ้นน้อยมากแทบจะไม่มีเลย จริงๆแล้วแล้วพี่เปิดไปเนี่ยใน TikTok นะตั้งแต่พี่เปิดมาในเฟซใน Reel อะไรพวกเนี้ยพี่ยังไม่ค่อยเห็นโฆษณาเลยนะหนึ่งร้อยปัดเนี่ยจะไม่เห็นมีเลย
มันอาจจะเป็นเพราะว่าอนาคตเขาอาจจะปรับปรุงระบบให้ดีขึ้นก็ได้
อ่า
อืมในในตามความเป็นจริงที่เป็นรายได้จริงๆที่จะได้แต่แต่อันนี้อาจจะเป็นจุดจุดแรกๆของ Facebook เนอะที่เขาทำมา
รายได้จากเฟซจากคลิปต้องเกิดจากการตอนเนี้ยที่มีอยู่คือเกิดจากการโฆษณา
อืม
เมย์ลองคิดดูโฆษณาสิบวิ แต่ว่าโฆษณาห้าวิแต่ดูคลิปสั้นสิบห้าวิ ปัดขึ้นมาปุ๊บมีโฆษณาก่อนห้าวิแล้วทีเนี้ยก็มามีเอ่อมีคลิปสั้นสิบห้าวิ
จะมีอีกรายได้หนึ่งก็คือ <coughs> รายได้จากการส่งสติกเกอร์หรืออะไรแบบเนี้ยจากเอฟไลฟ์สดแล้วมีคนส่งสติกเกอร์ให้อันนั้นก็จะเป็นอีกอีกหนึ่งรายได้หนึ่ง
อ่า อ่าอันนั้นคืออันที่สอง อันที่สองคือการส่งสติกเกอร์บางทีเราดูคลิปไปต่างๆแล้วเนี่ยเราชอบคลิปนี้เอ้ยอินฟลูเอนเซอร์ ช่องนี้เขามีความน่าสนใจก็ส่งสติกเกอร์ให้ก็เป็นก็เป็นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็อันนี้ก็น่าสนใจอยู่อันที่สามก็คือการ
อืม
tie-in tie-in ก็คือการเป็นสปอนเซอร์ใช่ไหม บางทีเราเห็นเขาดังเขาสวยบางคนทำคลิป TikTok ทำคลิปสั้นแล้วก็อาจจะใส่ชุด สวยๆชุดเดรสต่างๆใส่หมวกใส่อะไรประมาณนี้เครื่องประดับแล้วทีเนี้ยอาจจะได้รับการโฆษณาเป็นสปอนเซอร์แล้วก็ขายสินค้าในตะกร้าใช่ไหม
อืม ใช่
อันนี้คือรายได้หลักๆที่ผมคิดว่าจะเกิดจาก Shorts นะครับผมจากคลิปสั้น <coughs> แต่บางคนบอกว่า ผมมีคลิปหนึ่ง เป็นคลิปสั้นผมเห็นแล้วผมตะลึงมากเลยเป็นคลิปของน้องมุก น้องตองแล้วก็น้องนาเดีย
อืม
คลิปเอ่อเต้นเพลงอะไรนะ รถไฟรถไฟอะไรนี่แหละ
อะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ
สองแสนห้าหมื่นวิว
ใช่
โอ้เยอะมากเป็นคลิปที่ผมไม่ได้หลักแสนนี่น่าจะประมาณเกือบเป็นปีแล้วมั้งคลิปหลักแสนครับผมหลักสองแสนเนี่ย เอ่อก็ตกใจแต่เข้าไปดูรายได้ ได้น้อยมากครับผมน้อยน้อยมาก
พอพอก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งไหม
น้อยกว่า มัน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 ก็ได้อยู่แต่ว่ามันน้อยมันไม่ไม่ไม่สมกับอัตราส่วนที่
ที่มันได้เป็นแสน
ที่มันได้เป็นสองแสนวิวไง
อือฮึ
คือน้อยลงไปประมาณร้อยเท่านะนะครับร้อยเท่าเกือบร้อยเท่าแล้วกัน เพราะว่าคลิป short เนี่ยคลิปสั้นเนี่ยเวลาคนดูนะคนมันจะปัดขึ้นปัดขึ้นใช่ไหม ปัดขึ้น สิบห้าวินาทีปัดหนึ่งครั้งเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะให้โฆษณาสิบสตางค์
อาจจะเป็นเพราะว่า คลิปประเภทสั้นเนี่ยมันต้องเน้นปริมาณหรือเปล่า
เน้นปริมาณแต่คนเราทำคลิปสั้นแบบว่าเยอะขนาดนั้นมันก็หนักอยู่นะกลุ่มคนที่ทำ คลิปสั้นแล้วกันที่ทำแล้วประสบความสำเร็จก็มีแต่ว่ามันก็คงมีน้อยนะครับคงระดับ top top ของไทยที่จะมีรายได้สูงๆแต่ว่า กระแสโลกมันก็เปลี่ยนนะครับผมการที่เราเรียนรู้อะไรพวกนี้แล้วเราก็ศึกษาไว้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าผมว่า เชื่อว่าสักวันหนึ่ง การทำคลิปต่างๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการที่มีบัญชี Facebook ถ่ายทอดเรื่องราวส่วนตัวของเรานี่แหละเคยมีเมื่อก่อน เคยมีเมื่อก่อนนะในยุคโซเชียลเกิดขึ้นแรกๆเวลาเราไปกินข้าวมันจะมีคนกลุ่มนึงไปกินข้าวก็ถ่ายลงถ่ายลงแล้วมันมีพวกที่ต่อต้านบอกว่าทำไมต้องอยากที่จะถ่ายทอดชีวิตตัวเอง
เหมือนกับว่าทำไมต้องอยากแสดง
เออทำไมต้องอยากแสดงด้วยอยากโชว์ด้วยกินข้าวก็ถ่ายนู่นก็ถ่ายไปเที่ยวนั่นก็ถ่ายเท่านี้ก็ถ่ายผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยนั้นเนี่ยเชื่อไหมครับว่าว่าเด็กกันเยอะเลย
ใช่ไหม
เด็กๆพวกเนี้ยมันไม่รักความเป็นส่วนตัวเลยมันทำไมมันต้องไปโฆษณาแบบว่าโปรโมตตัวเองอะไรขนาดนั้นแต่ว่าในช่วงห้าปีหลังๆมาในช่วงที่ยุคของมือถือเนี่ย มันราคาถูกแล้วก็เข้าถึงง่าย กลายเป็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนกงคนแก่ที่เคยพูดเนี่ย
หันมาทำด้วย
หันมาทำเอง มาไปกินข้าวที่ไหนก็ถ่ายกินกินอันนี้ก็ถ่ายแถมบรรยายเองด้วยพูดเองด้วย ไม่มีเลยครับไม่มีนะครับผมตอนนี้ไม่มีใครพูดแล้วว่าทำไมไปที่นู่นที่นี่กินอาหารจะกินปุ๊บก็ต้องถ่ายก่อนแล้วก็อัพลง อันนั้นคือยุคอของ การโชว์บัญชีส่วนตัวเนาะยุคต่อไปคือการทำคลิป ผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ย ไม่เกินปีหน้า ทุกคนจะมีคลิปในช่องของตัวเองแทบจะทุกคนเลย
อืม
เป็นการโปรโมทนะครับผมเป็นการโปรโมทด้วยเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่สื่อออนไลน์เอาไว้ขายของเอาไว้อะไรด้วย แน่นอนครับแน่นอนแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติ บางทีกินข้องกินข้าวเคยมีคนบอกว่ากินข้าวก็ทำไมต้องถ่าย แต่ปีหน้าผมว่ามีแน่นอน ทุกคนกินข้าวที่ไหนถ่ายถ่ายไลฟ์สดอะไรพวกนี้เป็นจะเป็นเรื่องปกติ ก็โทรหาแม่ไม่ติด ถ้าฝนอย่างนี้ส่วนมากแม่จะชอบไปนาครับอากาศมันเย็นดี โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ดับฝันคนเกือบทั้งประเทศ
ดับฝันแม่ตัวเองนี่แหละ <laughs>
แม่ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ อ่าเราก็ค่อยๆทำค่อยๆเป็นไป อนาคตมันก็มีช่องทางเยอะแยะมากมาย
อืมไม่จริงๆช่องทางเนี้ยในอนาคตถ้ามันเสถียรอ่ะมันก็เป็นรายได้อยู่เหมือนกันนะ
อ่า
อืม
ก็ก็รอให้มันเสถียรก่อน
ใช่ใช่
แต่ถามว่า เออมัน มันดีไหมผมว่ามันก็มันก็ดีนะมันมันเป็นเรื่องดี
แต่พูดถึงอ่ะจะบอกว่าระบบ YouTube ก็ไม่ได้อวย YouTube นะคะ
อ่า
แต่ระบบ YouTube ที่เราทำมา ไม่แทบจะไม่เห็นการคำนวณรายได้ที่มันผิดพลาดแบบนี้เลยนะสักครั้งหนึ่งนะที่ที่มันเยอะๆอ่ะอืม
YouTube YouTube ที่เราเคยทำมาเราไม่เคยเห็นสักครั้ง
ใช่ ใช
ที่มีการคำนวณผิดพลาด
่
แต่จะมีแค่คำนวณแบบว่า ยังคำนวณไม่ถึง
ใช่
อาจจะหายไปสักห้าวัน
อาจจะด้วยการคูณเรทเงินที่มันเปลี่ยนไปหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าในลักษณะที่เยอะขนาดนี้ยังไม่เคยเจอนะคะอืม
อืม ใช่ จากหลักล้านเหลือหลักหมื่น
ใช่แพลตฟอร์ม YouTube ยังไม่เคยเจอก็เลยยังรู้สึกเชื่อเชื่อใน YouTube อยู่ในในเรื่องนี้นะ
เพราะว่าใน YouTube ในคลิปยาว มันจะมีโฆษณา ซึ่งเรามองเห็นแล้วว่าเราจะได้ได้รายได้จากการโฆษณา แล้วมันก็มีโฆษณาเข้า แต่ในคลิป short ต่างๆ ถึงแม้แต่ในคลิปของ YouTube เองก็ตาม มี short วิวเยอะ แต่ว่า มันไม่มีโฆษณา มันไม่มีเห็นแหล่งที่มันจะเกิดรายได้ไง
อืม
อืม
โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ
โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้